สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
เลยครับ
วันนี้อิคคิวซังบอกว่า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เราจะจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศด้านในกันต่อ มีอยู่สวนหนึ่งที่อิคคิวซังยังไม่เคยเดินนะท่านผู้ชม มันคือแปลงประทับวันนี้เราจะไปเดินแปลงประทับกัน ซึ่งแปลงประทับที่เนี่ยตอนสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมา พระองค์จะเสด็จไปยังแปลงประทับเพื่อที่จะทรงงาน แล้วก็ติดตามงานการทำงานของ บนดอยอ่างขางว่าประสิทธิภาพหรือว่าผลงานเป็นยังไงบ้างแล้ว เสร็จจากนั้นท่านก็จะเดิน นะฮะ ลงมาเยี่ยมประชาชน บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไง เล่าถึงอดีต ว่าเรามีพระมหากษัตริย์องค์ที่ดีต่อเราขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปเดินกันเนาะคิวซังเนาะ ที่แน่ๆคิวซัง คิวซังถืออะไรครับ ถืออะไรอยู่ครับ
ขนม
ขนม หิวขนมใช่ไหมเรามาเปิดคลิปกันตรงนี้อีกแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ดอกอะไร ดอกอะไรเนี่ย จำได้ไหม
รถเสียงฝรั่ง
ดอกเสี้ยนฝรั่งกำลังบานสวยเลยท่านผู้ชมดูสิ โอ้โหน่ามาถ่ายรูปมาก มันสูงขนาดไหนคิวซังลองยืนเทียบชัดๆสิ ขนาดไหนเอ่ย นี่ขนาดนี้เองท่านผู้ชมสามารถอยู่เข้าไปในดงดอกไม้อย่างนี้ก็ได้เนาะคิวซังเนาะ
ฮะ
นี่ฮะเดินไปพอเดินสุดไปนู่นจะเป็นดอกม่วงๆดอกอะไรนะ จำได้ไหม
ฮะ
ดอกอะไรจำได้ไหม นู่นม่วงๆนู่นท่านผู้ชม ถัดจาก
มันคือดอกนะ
เสี้ยนฝรั่งก็จะเป็นเวอร์บิน่า ที่ม่อนแจ่มก็ปลูกเยอะเลยคิวซัง อิคคิวซังยังไม่เคยไปเนาะดอยม่อนแจ่มเดี๋ยวค่อยหาเวลา ว่างๆพาอิคคิวซังไป สักทริปหนึ่งแล้วกันแต่ที่แน่ๆเราจะมีทริปเดินทางไป ภูทับเบิกกันนะท่านผู้ชม เป็นไงอยากไปไหมคิวซัง เส้นทางการเดินทางของเราจะเป็นยังไง อี พี ต่อจากนี้ท่านผู้ชมจะได้ชมมัน บรรยากาศการเดินทางของเราเนาะคิวซังเนาะในการเดินทางไปที่แน่ๆตั้งใจจะไปกราบ พระที่เพชรบูรณ์นะครับที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งตั้งใจมาหลายปีแล้วแต่ไม่มีโอกาสไปสักทีปีนี้ก็เลยจะขอโอกาส พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศหนีดอยไปเที่ยวดอยเนาะแต่ว่าดอยทางทางนู้นจะเหมือนดอยอ่างขางหรือไม่ก็เราติดตามรับชมนะละกันเนาะคิวซังเนาะ
ฮะ
ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพาท่านผู้ชมไปแปลงประทับกันเลยดีกว่าครับไปกันครับคิวซัง
ไปครับ
ฮะท่านผู้ชม ปกติเขาจะเดินขึ้นตรงโน่นนะครับตรงที่สโมสรอ่างขางแต่วันนี้จะพาคิวซังเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติโดยการเดินเลาะหน้าผานี่ไป คิวซังบอกว่ายังไม่เคยไปใช่ไหม เนี่ยวันนี้จะพาคิวซังเดินนะครับมันจะมีเส้นทางเดิน
ไม่เคยไปอ่ะ
ไปจากตรงลานฮอที่นี่ได้นะไปคิวซัง
เอารถเข้าไปไม่ได้อะ
จะพา รถเข้าไปไม่ได้ครับต้องเดิน เมื่อก่อนนะตรงที่ที่คิวซังเดินอยู่เนี่ยจะมีป้ายเนี่ยอ่างขางแดนมหัศจรรย์แต่ป้ายมันเอามาไว้ข้างๆตรงนี้แทนละ นี่โอ้วันนี้เขาเพิ่งใส่ปุ๋ยต้นบ๊วยกันนะเนี่ย ที่นี่ก็จะมีแปลงบ๊วยนะ แล้วก็มีอ่าอะไรที่สั่งต้นกาแฟอะไรนะ
ลูกกาแฟลาปิก้า
อาราบิก้าใช่ครับอาราบิก้านี่กำลังออกเขียวๆเลย
ลุงปูนชอบกินอ่ะ
ลุงพูนชอบกินอิคคิวซังคิดถึงลุงพูนแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเส้นทางจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมมันจะมีแผ่นทางเดินวางให้แบบนี้เมื่อก่อนนักท่องเที่ยวสามารถจอดรถตรงลานจอดตรงศูนย์ข้อมูลแล้วก็เดินไปแบบนี้ก็ได้นี่
จอดตรงนี้แล้วเดินอ่ะ
ใช่ถ้า ใครอยากจะมาดูหิ่งห้อยช่วงที่หิ่งห้อยเยอะๆก็สามารถเดินเข้ามาดูแบบนี้ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะอยากดูหรือไม่เนาะ นี่บ๊วยของเราตอนนี้ก็เดี๋ยวช่วงนึงเจ้าหน้าที่เขาก็จะเริ่มเข้ามา อ่าอะไรนะ ตัด แต่งกิ่งเนี่ยเขาเพิ่งเอา ขี้วัว โรย ตรงโคนต้นของ บ๊วยนะครับเพื่อเพิ่ม แร่ธาตุอาหารให้กับต้นบ๊วยซึ่งต้นบ๊วยที่นี่อายุโอ้ แก่มากนี่คือสัง
วันนี้พ่อเคยเดินเหรอ
เคยเมื่อก่อนพ่อเดินประจำ เนี่ยมันจะมีทางเดินเข้าไปอย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเดินได้หรือเปล่านะ น่าจะเดินได้นะเพราะมันมีสะพานนะท่านผู้ชม
เนี่ย
สะพานปูนนั่นแหละ
เนี่ย เนี่ย
นี่ใช่
มันที่โค้งก็ลงอ่ะ
ใช่มันจะเป็นทางเดินแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราจะต้องเดินกลับออกมาอิคิซังเดินไปตรงนี้ระวังโดนใบไม้ที่อยู่ด้านหน้าของลูกใบไม้เนี่ยมันมีพิษนะอิคิซัง ต้นเขียวๆใบใหญ่ๆนู่นเห็นไหม เนี่ยเนี่ยซ้ายมือน่าจะโดนแล้วเนี่ย อันนี้ต้นนะมีพิษ นะท่านผู้ชม เนี่ยต้นเนี่ยมีพิษเนี่ย
พอโดนอ่ะ
ถ้าโดนปุ๊บมันจะ เหมือนกับตัว อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเดินไปคิซัง เหมือน อ่าเขาเรียกว่าหานอ่ะหานช้างร้องอ่ะท่านผู้ชม ถ้าใครเคยโดน ใบไม้พวกนี้ ก็จะรู้เลยว่ามัน
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่มันจะทรมานมาก ดังนั้นเวลาเราเดินเราต้องเดินห่างๆเดินธรรมชาติไปด้วยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าเดินแล้วก็โดน อ่าอะไรนะ พวก ใบไม้มีพิษพวกเนี้ยโดนใส่ก็เจ็บเหมือนกันนะปวดแสบปวดร้อนหลายวันเลยอ่ะเดินตรงไปคือสร้าง นี่ฮะจะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติแบบนี้เลยนี่เราก็จะเห็น
มี
ธรรมชาตินี่สวยไหมคือสร้างป่าหินแบบนี้ท่านผู้ชม นี่
จริงๆมันจะมีหัวโล้นนะ
ชื้นมาก ฮะ
มีหัวโล้นอ่ะ
โอ้ สะพานที่นี่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะเนี่ยโอ้โหใช่เนี่ย
เนี่ย มันไปออกข้างไหน
นะเดี๋ยวลูกก็รู้ว่าออกทางไหนไป เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้เนี่ยเราสามารถเดินชมบรรยากาศหินที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้นี่
อันนี้เขาสร้างไงเนี่ย
ใช่สร้างหมดเลยเป็นบันได ระวังจับตรงราวแล้วจะเจอ หนอนเกาะอยู่นั่นคือซัง
นอน
ใช่มันเป็นสะพานเหล็กนะเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยอ่ามี นักท่องเที่ยวเดินสักเท่าไหร่ละ
ทำไมอ่ะมันเพราะว่าทางมันไม่ดีอ่ะ
ฮะ เพราะว่า ยังไงอะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยจอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินกันแล้วไงคือส่วนมากก็จะมาจอดหน้าสโมสรไปเลย
จอดรถเราทำไมมัน ราชสโมสรแล้วก็เดิน
ใช่เนี่ยมาเชิญเดินมาก็จะเจอ กอไผ่เนี่ยไผ่เนี่ยแบบ อายุมากอายุนานมากเลย
มีหน่อไหมเนี่ย
ใช่มีมีสิ เห็นไหมเห็นหน่อไหม
มันยังอยู่ข้างล่างสุดเลย
ใช่โน่นหน่อเริ่มออก
พ่อ
ครับ
ต้นเลยเนี่ย
ต้นไม่รู้เหมือนกัน นี่
คือแล้ว
เราเดินมา สักพักหนึ่งเรามาถึงอันนี้แล้วอิคคิวซังเห็นไหม เดินขึ้นไปสิ
พ่อได้ยินเสียงน้ำไหม
เขาต่อน้ำไปทางนู้นมั้งอ่ะเดิน เดินขึ้นไปตามทาง ซิกแซกซิกแซก
ไกลไหมเนี่ยพ่อ
ฮะ
ไกลไหม
ไกลสิ
อันนี้ห่างจาก กิโลเนี่ยพ่อ
ฮะ
ต้องเดินมาทางไหนต่อ
นะเราก็จะถึง แปลงประทับนั่นเองอ่ะเดินไปถึงแล้ว เห็นไหม อันนี้คือสนามหญ้าแปลงประทับไปเดินไป
แต่ยังไม่ถึงประทับนะ
ถึงแล้ว อันนี้คือลาน แปลงประทับนั่นเองคือสั่ง
ฮะ
นี่แหละ เวลาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จมา เมื่อก่อนท่านก็จะฮอ นั่งฮอมาจอดที่ลานฮอที่ฝั่งนู้น เสร็จแล้วก็จะมีรถรับจากนู่นพามาตรง หน้าสโมสรแล้วท่านก็จะเสด็จ เดินมาตามทาง มาด้านหลัง เมื่อก่อนตรงแถวแถวนี้ คือสั่งดอกไม้สวยมาก
อันนี้จะลงไปที่ไหน
จะเป็นลานแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ย เหนื่อยไหม
กว้างมาก
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยใช่ไหมนี่
กว้างมากเลย
เมื่อก่อนนะตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็น รูปอ่า เขาเรียกอะไรนะสัญลักษณ์ โครงการหลวงอ่ะอิคคิวซัง จะเป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าเลยแหละ
พ่อ
ครับ
เนี่ยพ่อมาดูนี่แป๊บนึง
ฮะ
เดินไปได้ไหม
เดินไปได้แต่เลื่อนนะ ไม่มีทรงแบบนั้นเลยคิวซังต้องอยู่ฝั่งนู้นถึงจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมเห็นได้ อยู่ฝั่งถนนฝั่งนู้นนะนี่ ตรงนี้นี่สามารถเดินเที่ยวได้นะครับ
นี่ไงทาง
ใช่ครับ เดินลงไปเมื่อก่อนอิคคิวซังมาถ่ายรูปอยู่อิคคิวซังจำไม่ได้เอง
จำได้
จำได้ยัง
จำได้
ตอนนี้อยู่ที่ไหนละ
อยู่ที่ตรงนี้
หลังอะไร หลังสโมสรใช่ไหม
นี่ไงทางอยู่
นี่ฮะสโมสรจะอยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมเราก็สามารถเดินมาเที่ยวได้แล้วก็โซนที่เวลาที่ อ่าเดี๋ยวผมจะ เอารูปในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงนั่งพร้อมกับพระสหายแล้วก็คณะทำงานจากประเทศหลายๆประเทศโชว์ให้ท่านผู้ชมดูว่าพระองค์จะนั่งอยู่จุดนี้นั่งแบบเป็นกันเองกับคนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ ดูแล้วเป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับท่านผู้ชม
พ่อ
ครับผม
ถ้าเดินขึ้นไปอีกก็
ขึ้นไปได้ครับปะ
มันเดินขึ้นไปที่
เดินขึ้นไปได้ใช่เดินขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย ยิ่งพูดก็ยิ่งถึงคิดถึงพระองค์เนาะอิคิวซังเนาะ อิสดาอิคิวซังไม่ทันนะ ไม่งั้นอิคิวซังจะเกิดร่วมสมัยเลยทันอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนจะทันนะอิคิวซังทัน
ไม่รู้อะ
เหมือนอิคิวซังจะเกิดร่วมสมัยรัชกาลที่เก้า แล้วก็เข้าสู่รัชกาลที่สิบนะท่านผู้ชม นี่
พ่อให้เปิดให้ทางเข้าไปเหรอ
เก้าอี้พวกนี้จริงๆเขา อ่าอันนี้เอามาโชว์นะครับเมื่อก่อน จะมีชุดที่ เขาห้ามนั่งจริงๆเลยนะอิคิวซัง แต่ตอนนี้ชุดที่เขาห้ามนั่งเขาเก็บออกไปแล้วเพราะว่ามัน
ทำไมอ่ะ
อ่าจะเกิดความเสียหายก็เลยจะขอเก็บไว้ก่อนก็จะเลยเหลือแค่ตัวอย่างเก้าอี้เวลาที่พระองค์ทรง มานั่งทรงงานที่นี่นะครับก็จะมี อ่า ห้อง ห้องน้ำภาษาทางศัพท์ทาง อ่าศัพท์ราชาศัพท์เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรห้องสงฆ์ป่ะฮะ เนาะก็จะ
ห้องน้ำไง
มีห้องสงฆ์อยู่ตรงนี้ใช่ครับแล้วก็ห้องท่านก็จะมี โต๊ะทำงานไว้นั่งดู งานแล้วก็ อ่าเจ้าหน้าที่ก็จะถวายงาน รายงานนะที่อ่าพระองค์ ได้ทรงให้แนวทางไว้
พ่อ
เสร็จครับผม
ถ้าเราไปทางนี้เรา
ทางนี้สุดแล้วครับพี่คิวซังไปไม่ได้แล้วครับหมดละหมดตรงนี้ละ
ทำไมมันไม่มีทาง
อ๋อน่าจะเป็นทางที่เขาไว้อ่า เวลาถอนยงถอนหญ้าก็จะไปทิ้งข้างหลังเงี้ยไอ้คิวซัง นี่บรรยากาศเมื่อก่อนมันสวยมากนะคิวซังแถวนี้จะเต็มไปด้วยดอกแคลิฟอร์เนียป๊อปปี้ดอกอ่า หญ้าหอมหญ้าหอมนี่คือจะเป็นหญ้าหอมที่ปลูก ทางเดินลงไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูไปคิวซังเส้นทางที่ใช่เส้นทางที่พระองค์ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ครับที่พระองค์เสด็จแล้วก็ลงไปเยี่ยมราษฎรบนพื้นที่สูงนะครับของดอย
ทางนี้
Angkhang ทั้งหมดเลย นี่ใครที่มาเที่ยวดอย Angkhang แล้วอยากจะมาเที่ยวชมจุดนี้ก็สามารถมาเที่ยวชมได้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ หลายๆ คนยังคงมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบันทึกความทรงจำดีๆที่นี่ โดยเฉพาะคนในพื้นที่โดยเฉพาะคนบนดอย Angkhang เวลาพูดถึงแปลงประทับเพราะ ทุกคนจะต้อง อ่าคิดถึงจุดๆนี้นะครับ จุดนี้ก็เลยเรียกว่าแปลงประทับเนี่ยอันนี้จะเป็นทางเดินลงไปท่านผู้ชมแต่ว่าหญ้าหอมหลังๆมาหญ้าหอมตายหมดละ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อก่อนคือทางเดินที่เราเห็นตรงนี้ท่านผู้ชม มันจะเป็นอ่าหญ้าหอมในร่องแปลงเนี่ยมีอยู่นี่คือสังเห็นไหมนี่นี่อันนี้คือหญ้าหอม นี่ อ่าอันนี้คือหญ้าหอมท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศอาจจะชื้นฝนตกเยอะมันก็เลยยุบไปบ้าง ดมดูซิหอมไหม เนี่ยรูปๆเนี่ย
หอม
หอมไหม
หอม
เนี่ยมันคือหญ้าหอมไม่คือสังเวลาเขาออกดอกก็จะดอกหอมด้วย มันเป็นอะไรที่
พ่อ
สวยงามมากครับผม
อันนี้คืออะไร
เอ่ออากาแพนทัสครับ
คือ
ดอกไม้ดอกไม้สี ม่วงม่วงฟ้าฟ้า ฮะ
ดีสวย
ใช่ใช่
ทางไหนอะพ่อ
มาทางนี้ครับโอ้ยนั่นนกเกาะอยู่บนหิน
นะ
เกาะอยู่บนยอดหิน ช่วงนี้ ด้วยหลายๆอย่างเนาะมุมนี้ก็เลยทำให้ไม่ค่อยสวยเหมือนเมื่อก่อนละ
นกสวยไหม
คิดถึงสมัยก่อนแถวนี้นะท่านผู้ชมเอ้ยมันสวยมากดอกไม้ก็สวย มาหน้าไหนก็สวย แต่หลังๆมาก็อย่างที่ เราเห็นอะไรเนาะก็
พ่อ
สวยบ้าง
อันนี้เรา
ช่วงหน้าหนาว
เคย
เพราะว่าพื้นที่เยอะคนน้อย
ป้านั่นมาเราเคยป้าเที่ยวตรงนั้น
อ๋อป้าอะไรป้านิดเหรอ
ใช่
ใช่ไหม พาอิคิวซังมาถ่ายรูปแถวนี้ดอกไม้สวยอยู่เนาะเมื่อก่อนนี่ดอกไม้เต็มจริงๆนะผู้ชม หลากหลายมากเยอะแยะดอกกระดาษเนี่ยรุ่นแรกๆคือดอกกระดาษ ดอกกระดาษจะเต็มพื้นที่เลย ถ้าใครพูดถึงดอย Angkhang คนในพื้นที่จะรู้เลยว่าโซนนี้เต็มไปด้วยดอกกระดาษ
พ่อถ้า
ครับผม
เรื่อยๆลงไปทางเนี้ย
อ๋อไม่มีอะไรลูกเดินไปดูสิเดินไปดูได้
แล้วพ่อลองตาม
อ่าได้ได้เนี่ยตามที่คือสั่งไปท่านผู้ชม ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้
ทำไมมี เนี่ย
นี่
มีทางไหมเนี่ย
มันเดินขึ้นไปตรงนู้นลูกลองเดินไปแล้วเดี๋ยวไปโผล่ข้างบน
ได้เหรอพ่อ
อ่าเดี๋ยวพ่อไปรอดูทางนู้น
ไป
อ่าเดี๋ยวอิคิวซังบอก มันได้หรือเปล่าอ่าเดินตามทาง นี่ท่านผู้ชมแม่เราคลิปเดินไกลเลยยาวๆกันเลยนะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศ ของแปลงประทับกันแบบ อ่า
พ่อ
เต็มๆอะไร เห็นยังมาโผล่ทางไหน นั่นไง <laughs> มันเดินได้ใช่ไหม
แต่มันมีสองทางอ่ะ
มันมีสองทางก็มาโผล่ตรงนี้ทางนึงไง
นะ
ใช่
เนี่ยมีสองทางตรงไป
แล้วก็จะเดินไปตรง รูปพระบรมฉายาลักษณ์
ไม่อยากเดินอ่ะ
โอ้ มันรกหรือเปล่า รกนิดๆใช่ไหม
ไม่รู้
นะไม่เป็นไร ไม่เดินก็ได้ เนาะนี่คือบรรยากาศลานประทับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงงานนะครับเวลามาเที่ยวดอย Angkhang เออไม่ใช่เวลาพระองค์มา ทำงานบนดอย Angkhang พระองค์ท่านก็จะมาทรงงานที่นี่แล้วก็เดินไปเยี่ยมราษฎรไปถามสารทุกข์สุขดิบผมเคยนั่งอยู่ตรงลานจอด เมื่อก่อนจะเป็นโรงคัดบรรจุแล้วหน้าโรงคัดบรรจุจะเป็นลานนะฮะ แล้วให้ราษฎรน่ะนั่งรอพระองค์ อยู่ตรงลานตรงนั้นนี่คือสั่ง พ่อเคย เจอพระองค์จริงๆอยู่ สามครั้ง ครั้งแรกพ่อน่าจะอายุเท่าอิคิวซังนี่แหละ หลังจากนั้นอีกสองปีถัดกัน ปีแรกที่พระองค์ท่านเสด็จมา ที่พ่อจำความได้ ตาอิคิวซังอาจจะเจอหลายครั้งแล้วก็ตาอิคิวซังก็เคยถวาย พระ ไม่แน่ใจว่าพระอะไรแต่เป็นพระที่พ่อตาอิคคิวซังพ่อของพ่อน่ะได้มาจากพม่าเป็นพระที่เก่าแก่มากๆแล้วในหลวงท่านก็รับไป พออีกปีหนึ่งเราก็มานั่งรอรับเสด็จอีกที่เดิม แล้วท่านก็ นำเงินมาให้ สามพัน บาทอิคคิวซัง สมัยนั้น สามพัน บาทท่านผู้ชมไม่ใช่ถูกๆนะ สามพัน บาท ค่าแรง ที่พ่อ ของอิคคิวซังพ่อเฒ่าอิคคิวซังพ่อของพ่อได้วันละเท่าไหร่รู้ไหม วันละยี่สิบห้าบาท สมัยนั้นนานมากย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วท่านผู้ชมวันละยี่สิบห้าบาทแต่ก็อยู่ได้จนถึงตอนนี้เลี้ยง ด้วยเนาะเขาบางคนก็ถามว่าทำไมไม่เก็บเงิน สามพัน ไว้ใช่ไหมคิวซังทำไมไม่เก็บไว้
เมื่อก่อนมันเป็นแบ็คไง
ก็ด้วย โอ้พ่อก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบงก์อะไรแต่รู้ว่าเป็นเงิน สามพัน เพราะว่าพ่อตาอิคคิวซังเล่าให้ฟัง พ่อ ป่วยเลยจำเป็นต้องเอาเงินเนี่ยไปรักษาก็เลยเป็น เรื่องราวที่ทำให้ซาบซึ้งจนถึงทุกวันนี้อิคคิวซังก็เลย ตั้งใจนะครับ พอมีโอกาสก็อยากจะมา ช่วยตามที่พระองค์ เคย ช่วยไว้พ่อก็ เลยกลับมา ทำงานบนดอยอ่างขางอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาช่วยไม่มากก็น้อยในการอ่า อะไรนะ ช่วยเหลือนะครับ พัฒนา ให้ดอยอ่างขาง ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่งพ่อก็เลือกทางด้านสาธารณสุขแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในพื้นที่ก็ สามารถช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะอิคคิวซังนี่คือสิ่งที่พ่อยังคงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำกลับมาเพื่อจะพัฒนานะครับไม่รู้ว่า คนอื่นจะคิดยังไงนะอิคคิวซังแต่พ่อคิดว่าพ่อทำหน้าที่ของพ่อได้ พอประมาณนะโอเคท่านผู้ชมเรา เดินออกไปหน้าสโมสรกันดีกว่านะอิคคิวซังเนาะ
แล้วลูกตีแล้วไม่ไปทางนี้เหรอ
ไปไม่ได้แล้วก็เดินเดี๋ยวเราเดินกลับไปทางถนนแล้วก็ไปที่รถของเราเราจอดไว้ตรงที่ลานฮอนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็เดินกลับไปเอามอเตอร์ไซค์เราฝั่งโน้น
แล้วลานฮอนี่ทำไม ดีมาเมื่อไหร่เครื่องบินอะ
โอ้ไม่รู้เพิ่งมาแล้วก็ไปวันนั้นอ่ะ นี่สามารถเดินเที่ยวชมได้นะท่านผู้ชมเดินผ่านอ่าสโมสรอ่างขางมาเลย ได้สบายๆนี่ สามารถ หน้าหนาวก็จะมีดอกไม้อยู่นะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่มีนะช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยเขาก็จะจัดเฉพาะโซนที่ มี เขาเรียกว่ามีอะไรไอ้กิซัง มีนักท่องเที่ยวสามารถเดิน ได้สบายๆง่ายๆเนาะ นี่เดินทะลุแบบนี้ได้เลย อ่า
ถึงตรงนี้อ่ะ
ใช่เดินทะลุมาฝั่งนี้ได้เลยคิวซังดูสิ นี่คือร้านสโมสรอ่างขางนั่นเองท่านผู้ชม ใครอยากจะมาทานอาหารก็สามารถมาเที่ยวมาชมมาทานอาหารที่นี่ได้นะ ดูธรรมชาติมากถ้าหน้าหนาวมาตรงนี้จะเป็นต้นซากุระสวย สวยดอก บานสะพรั่งสวยมากนี่ครับโซนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารท่านผู้ชม นี่ทานอาหารได้ด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้ ด้านในก็ได้นะ
ข้างในคืออะไร
ด้านในก็จะเป็นโต๊ะ แบบนี้แหละคิวซัง ร้านกาแฟร้านกาแฟอะไรก็อยู่โซนด้านนี้เลย นี่
มันเปิด
บรรยากาศดีเนาะคิวซังเนาะ
ฮะ
น่ามาเที่ยวมาก
ไม่เปิดแล้วพ่อ
อ่ะปิดละ บรรยากาศ เดี๋ยวสิทางนี้ลงต้นไม้ใหม่อย่างสวยเลยสวยไหม อลังการงานสร้างไหม แม่บรรยากาศดีเลย มีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะนะฮะทั้ง บรรยากาศอาหารกาแฟ ได้ทุกอย่าง รับรองว่ามาแล้วเพลินใจอยู่ได้แบบ นานๆสามารถมานั่งชิลๆที่ร้านคาเฟ่ ของ สโมสรอ่างขางได้เนาะคิวซังเนาะมีอะไรให้เราได้เลือกทานหลายอย่างเลยยิ่งช่วงหน้าหนาวจะมีหลากหลายเมนูมากและส่วนร้านอาหารก็มีให้เราได้เลือกทานหลายอย่างเลยอยู่ที่แน่ๆน้ำพริก อุ๊บนะคิวซังเนาะมีให้เราได้ทานกัน
ไหนนะพี่อุ๊บ
นี่ต้องสั่งในใบเมนูไงคิวซังตรงนี้ เรามองไม่เห็นหรอก ฮะโอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะหวังว่า อ่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับกับบรรยากาศพาเดินเที่ยวชม แปลงประทับนะครับซึ่งเราสามารถนะครับเอารถมาจอดตรงด้านหน้าสวนแปดสิบตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำยังไงอีคิวซัง
ฮะ
จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปทางไหนครับ
ทางนี้
แนะนำให้ท่านผู้ชมหน่อย
ทางนี้
ทางไหน
ทางนี้
เออทางนี้ไปสวนแปดสิบสวนแปลงประทับจะเดินอยู่ด้านหลัง ด้านไหนนี้น้อยคิวซังเนาะ
นั่นไงพ่อ
ครับผม
นี่มันมีรูปอยู่ตรงนี้
อ่านี่ก็ใกล้จะถึงวันอ่า สำคัญอีกวันหนึ่งแล้วนะครับช่วงใกล้สิ้นเดือนเนาะใครอยากจะอ่ามี กิจกรรมดีๆอะไรก็สามารถมาร่วมได้นะครับส่วนอ่างขางก็จะมี
พ่อ
พิธีช่วงวันที่ยี่สิบแปด
มีสองคนนะพ่อ
ไหนครับ
มีสองคน
ไหนครับ
น่ะ
อ๋อมีสององค์ครับ องค์ที่ชุดสีแดงก็คือองค์พระพันปีครับส่วน ในหลวงรัชกาลที่สิบก็จะเป็นลูกขององค์ราชินีพระพันปีที่คือสั่ง
มันมีคนมาเยอะเลยอะ
เมื่อก่อน ใช่เมื่อก่อนนะมีอะไรให้เราได้ดูเยอะมากเลยบนอ่างขางดอกไม้สวยตลอดทั้งปีนี่หน้าหนาวก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ฮะ เมื่อ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นู่น นานไหมคือสั่ง นานมากเลยเนาะ ดูสิบ้านหลังนี้อายุตอนนี้ปีหกเจ็ดเกือบยี่สิบปีแล้วนะท่านผู้ชมบ้านทางฝั่งนี้ <laughs> นานมาก ดูสิ มีแปลงผัก มีแปลง สตรอเบอรี่เยอะแยะมาก สามารถมาเก็บ แล้วก็มาซื้อทานบน Angkhang ได้เลยนะ ดีไหม
พ่อขอไป นั้นได้ไหม
ไปไหนครับ
ไปนู่นน่ะ
ไปไหนเลย นี่คลิปหน้าที่แน่ๆอิคคิวซังจะเดินทางไกลแล้วนะอิคคิวซังต้องนั่งรถไปกับพ่อเดินทางอย่างน้อย หกชั่วโมงอยู่บนรถ เป็นไง จะไหวไหมหกชั่วโมง ไหวใช่ไหมเราจะเดินทางไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันนะรอติดตามได้ ใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะอิคคิวซังเนาะว่าบรรยากาศการเดินทางของเราจะเป็นแบบไหนแล้วจะสนุกหรือไม่เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมอะไรบ้าง รับรองว่าการเดินทางครั้งแรกของเราสองคน ครั้งแรกจริงๆนะอิคคิวซังเนาะในการขับรถทางไกลของเราเราไม่เคยขับรถไกลๆแบบนี้เราเคยขับแค่จริงๆก็ประมาณสามชั่วโมงนี่ก็สุดๆละอันนี้หกชั่วโมงท่านผู้ชมเราดูว่าเราจะสตาร์ทจาก
บนดอย
บนดอยนะครับแล้วก็อาจจะไป แวะที่เชียงใหม่ก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางต่อก็รอติดตามรับชมว่าเราจะนำเสนอกันในแบบไหนแล้วกันเนาะอิคคิวซังเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เราออกก่อน อย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังและพ่ออิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ